ค่ะวันนี้ค่ะมาพบกับช่องเบทวีเลิฟเลิฟนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวของใหม่ที่ได้เป็นสกุชชี่ที่ได้มาในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนนี้เป็ดค่ะที่ซื้อต่อมาจากเพื่อนนะคะ ถุงที่เป็นซิปถุงที่จริงเป็นซิปล็อกธรรมดาแต่ว่ามันขาดค่ะน้องเราทำน้องไม่แพ้นะ เป็นบันแบโกเดธามะนะคะ นุ่ม slow ไม่ได้ slow พอถึงนะคะ นี่ค่ะ slow จริงๆนะ นี่ก็ซื้อต่อมาจากเพื่อนเหมือนกันนะคะ นี่มันแบรนด์ปอมปอมปุลินนะคะ สีเหลืองก็นุ่ม slow ไม่ได้ slow พอถุงนี่ค่ะที่จริงมาเป็นถุงอย่างนี้แต่มันเป็นซิป มีซิปอีกแต่มันก็ขาดเหมือนกันค่ะนี่ค่ะก็เป็นของที่ซื้อต่อมาจากเพื่อนนะคะ3ชิ้นราคา35 บาท แต่เพื่อนเราขายต่อเรานะคะ แต่เราก็ไม่ได้ขายให้ใครนะคะ บันกุเดธรรมานะคะ ซึ่งเพื่อนเราให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ วันเกิดเราวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ ผ่านมานี้นะคะเมื่อวันพฤหัสนะนุ่มนุ่มไม่สโลนะคะ เป็นสกุชชี่ที่ซื้อมาจากวันนี้เลยนะคะ ซื้อมาวันนี้เลยนะคะ จากหน้าโรงเรียนนะคะ ที่เราซื้อมาราคา 20 บาทค่ะ นี่สีเหลืองสโลนะคะดูโอ้โหก็สโลช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปนะคะ นี่ค่ะก็เป็นสกุชชี่ที่ได้มาในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ค่ะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย